วันนี้ผมกับพี่พีจะมาเอาชีวิตรอดใน Minecraft ในโลกที่มีแต่ดอกไม้ ดอกไม้เต็มไปหมดเลย ผมกับพี่พีจะสามารถสร้างอารยธรรม หาของไปสู้กับมังกร และจบเกม Minecraft ได้หรือไม่ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม และเข้าไปดูกันเลยครับกับ Minecraft ทุ่งนาทอง หวัดดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Minecraft ทุ่งนาทอง part ที่1ยู
อ๋อโอเคโอเคโอเค
งี่เง่า <laughs> งี่เง่ามีแต่ดอกไม้เต็มไปหมดเลย
<laughs> โอเคพี่ พี่ทุ่งนาทองนี่มันทุ่งนาก็ไม่ใช่ดอกไม้ก็ถูกกันแหละดอกไม้แหละแต่ว่าเราเรียกว่าทุ่งนาทอง <laughs>
เราค นอีสานมันเรียกคนอีสาน
พูดอีสาน อืม
แกไม่รอดแน่ คนอีสาน
โอเค ตอนนี้เราอยู่ในแมปที่มีแต่ดอกไม้นะครับผมแล้วมันจะมีไอ้สามตัวนี่แหละเหมือนชาวบ้านนะพี่นะ เราจะสามารถแลกของจากมันได้เห็นไหมกดเข้าไปดิ
อืม โอ
เอ้ยแลกของจากมันได้นะแล้วเราก็จะเอาของพวกนี้มาพัฒนาโลกของเราแล้วก็ไปกำจัด
โอ้ my god
Ender Dragon แค่นั้นแหละพี่แค่นั้นแหละจุดประสงค์ของเกมเอาล่ะพวกเราได้เขียนสคริปต์มาแล้วพวกน้องไม่รู้หรอกนะเราจะทำพื้นที่ปลอดภัยกันก่อนโอเคปะเริ่มกันเลย
ใช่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  เอาล่ะ โอเคเรา
รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
จะมารอฉันทำไม
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดฉันไว้ทำไมไม่มา
โอเคครับผมพื้นที่ปลอดภัยเราจะตีตารางไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันผมไปลองเล่นกับพี่พีมาแล้วนะครับการขุดลงไปข้างล่าง2บล็อกเป็นอะไรที่งี่เง่ามากๆซึ่งอันนี้ปลอดภัยมากกว่า
<laughs> เรามีอะไรจะสารภาพกับน้องๆไหมพี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใน part ก่อนที่เราเล่นก่อนหน้านี้พี่
มันกังมากเลยครับ
เกม crash <laughs> แบบหาย
เกม crash ไงพี่ว่าจะ cast เกมแต่เกมมัน crash พี่ก่อน
<laughs> ตีดอกไม้รอนะผมจะเอาดอกไม้ไปแลกพื้นที่ปลอดภัย
เอามาเอาดอกไม้มาดิ
ค้นหาให้อ่ะนี่
ดี
เออดีดีดี
เราได้พื้นที่ปลอดภัยแล้วเราก็จะทำพื้นที่สว่างนะครับเรายังไม่มีอันนั้นเลยพี่
อืม
<laughs> เรายังไม่มีหินเลยหินอยู่ไหน
อืม <laughs> หินข้างล่างก็อย่าไปคิดหานะครับทุกคนที่นี่มีแต่ดิน
ที่นี่มีแต่ดินน่ะซุปเปอร์ดินเลยแหละปีนเข้าปีนออกครับนี่แบบนี้เลยเอาล่ะต่อไปพี่ไปขุดดินไหมพี่ซะนี่อุปกรณ์
พื้นที่ปลอดภัย เท่าไหร่ครับขุดมาเหอะ <laughs> ไม่ต้องบอกจำนวนขุดมาเหอะต้องใช้แน่
ไม่ต้องบอกจำนวนในขุดมาเถอะอันนี้อ่ะ เอาไปพี่มานี่มานี่เอาไปอุปกร
โอ้
ณ์
ยทำงานอย่างนี้ผมได้ค่าจ้างเท่าไหร่เนี่ย
มาเฮล 2 บาท
<laughs> สบาย
2 บาท <laughs> ถ้าพื้นที่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าเราจะได้ปลอดภัยไงล่ะโง่เอ้ย
หมดตัว เอางี้ไหมพี่ถ้าเกิดว่ากดไลค์คลิปนี้ถึง 3,000 เดี๋ยวเอาลิงก์ map มาแปะให้เลยไหม
อุ้ยดีเลยเอาไหมน้องๆใครอยากได้ของฟรี
<laughs> เอ้ยกดไลค์ถึง 3,000 เอาลิงก์ map ไปเลย
และอีกอย่างพี่มันไม่สามารถใช้สูตรโกงได้
อ่ะลองดิพี่ลองนี่น้องๆจะได้รู้ว่ามันใช้ไม่ได้จริง
เดี๋ยวพี่กด F3 กับ F4 เอ้า
ๆ
มันใช้ได้
อ้าวอย่าหาใช
ไม่ใช้แล้วไม่ใช้แล้วไม่ใช้แล้วโอเคเราจะซื่อสัตย์กับตัวเองนะน้องๆแล้วบอกกับน้องๆนะครับผมตอนที่มันใช้ได้อ่ะพี่ลองปรับดูแล้วเว้ยแล้วก็เสกของออกมาไอ้เวลาน่ะไอ้จาก1วันน่ะมันจะกลายเป็น0วันทันทีแสดงว่าเราโกหกคนดูไม่ได้พี่
้ มันซื้อมากิน อ่าใช่ถ้าเกิดว่าเวลากลับเป็นศูนย์ก็เท่ากับว่าคุณเผลอไปเปิดโหมดอันครีเอทีฟเรียบร้อยแล้ว
ใช่แสดงว่าไม่ซื่อสัตย์กับคนดูไงล่ะ
ไม่ซื่อสัตย์แต่ผมซื่อกิน <laughs> โอ้มืดแล้วเว้ยคน
ซื่อกิน อุ้ย spy มันเกิดแล้วพี่
อุ้ยอุ้ย คนมาแล้ว
spy คนมาแล้วโอเคเราจะวางข้างล่างนะครับผมเพื่อกัน creeper นะครับ
ครับ <laughs> นายคนคอน
เฮ้ยพี่เราต้องการหิน
เอ้ยเราต้องการคนคอนต่างหากพี่
ไม่เราต้องการหินไปทำทอดก่อน
พี่ระวังคนคอนเล็งพี่อยู่นะเห็นไหมเขายิง
ว้ายอู้เสียงอย่างแน่นเลยเสียงแน่นๆเลยอู
โอ้โห้
เสียงแน่นมากพี่
คนคอนมีปืนคนคอนมีปืน <laughs> พี่ซอมบี้เริ่มมาแล้วนะพี่มันเริ่มมาแล้วนะ
อย่าให้มันมาดิโอเคเราได้พื้นที่ปลอดภัยแล้วพี่ ถือว่าเราปลอดภัยยิ่งยวด
เดี๋ยวคอน
อู้นั่นมันอะไรอ่ะอุ้ยมี creeper ด้วย
<laughs>
แล้วพี่ก็หิวแบบสุดๆเอาเดี๋ยวมันขึ้นมาได้ยังไง
ระวัง โอ้พี่มันมีบันได
ไม่บันไดมันขึ้นบันไดมาไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะมันอาจจะเอ้ยมันอาจจะสปอนเนี่ย
แซบ ไม่ใช่มันขึ้นบันไดมาได้มันอัจฉริยะช่วยด้วย เอานึกว่าใครมันขึ้นมาได้พี่
พี่ต้องต่อมัน โอ้มันเกิดใหม่เรื่อยๆเลย <laughs> พี่ผมขอขวานหน่อยพี่
พังแล้วเหรอ
มันพังแล้วโอ้ได้ขอบคุณมากมันขึ้นได้
โอเคทุกคนตอนนี้มันมืดแบบโคตรมืดเลยอ่ะเราจะ
มืดแปดด้านของจริงโอเคไหมในระหว่างมืดๆนี้เราก็ไปขุดดินดีกว่าขุดลงไปสัก16ดีไหมผมว่ามันเป็นตัวเลขที่ดีนะ
น่าจะดีพี่
น่าจะดีนั่นแหละมันมืดมากเลยพี่
มันมืดมากพี่เราต้องทำเตาเผาเร็ว
เตาเผาลืมไปยังไม่ดี <laughs> ยังไม่มีหินลืม
นี่ก็จะได้หินแล้วแป๊บเดียวโอเคได้
โอเค
หิน8ก้อนแล้วโอเคถือว่าสวยงามพี่ก็แล้วเอาหิน8ก้อนมาทำอ่ะพี่มีดอกไม้อีกไหม
ดอกไม้ผมมีอยู่4อัน <laughs> มันพอหรือเปล่า แต่ว่าผมมีเครื่องมือขุดนะ
ออกมาเก็บดอกไม้ตอนเที่ยงคืน
<laughs> ชีวิต <laughs>
เที่ยงคืนจริงๆพี่เที่ยงคืนจริงๆเที่ยงคืนได้แล้วกูไปละ
พี่ดู รอบๆตัวพี่ พื้นที่ The Continental ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป
ปลอดภัยปลอดภัยนี่ไง
พี่แมงมุม
เฮ้ยเอามันเอามันพี่เอามันโอเคเราได้ถ่านแล้วก็ได้ทอส เฮ้ย step by step
พี่ทอดคนละแท่งพี่ <laughs> ขอแท่งนึง
แป๊บนึงแป๊บนึงโอเคแล้วก็ปักทอสไปเลยทีนี้
คนละมุมผมว่าคนละมุมน่าจะได้นะเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเราปักข้างบน นี่ปักมุมปักมุม โอเคโอเคปักมุม
โอเคเรียบร้อย
ขุดเราจะไม่ขุดขึ้นข้างบนแล้วนะเพราะว่าหน้าดินมันจะเสียพี่เราจะขุดประมาณนี้แหละ
ปักไว้ตรงนี้แหละ ได้เลยได้เลยไปตอนนี้เราจะฟาร์มหินกันก่อนนะฮะเพื่อทำอุปกรณ์หินไว้เยอะๆแบบบึ้มๆแล้วต่อไปนะครับเราจะฟาร์มดินพวกนี้ไปทำเครื่อง Stone Generator นะครับโดยเราจะใช้ ดินทั้งหมดนะครับ252 อัน
โคตรเยอะเลย
โอ้หรือว่า3 stack นั่นเองนะครับเพื่อทำถังแค่ถังเดียวนะ
กอบบินเขาจะมาในวันที่ประมาณวันที่2วันที่2ถึงวันที่4น่าจะได้อยู่นะได้ถังน้ำแล้วใช่ไหม
ยังลังพี่เอามาทำที่ขุดเหล็กก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พี่ trade ก่อนพี่ trade ก่อนขอ trade
เดี๋ยวผมขุดดินรอแล้วกันเดี๋ยวผมขุดดินรอ
เรียบร้อย อ่ะพี่ อุปกรณ์ที่ดีกว่าเร็ว ไป
โอ้ยพี่ ขอแลกเอาดิเอาหินเอาดินไปดินไปเอาไปเอาไป
สวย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 มานะ
มาย่นระยะเวลาฮึบฮึบฮึบ
ทำงานกันเป็นทีม ต้องใช้อย่างนี้
ผม มีไอ้พั่วไม้ผมมีพั่วไม้เอาไหม
จ้าเอเบบีว้าย
เอาแล้ว
โอ้ย
<laughs> ถูกยิงโดยคนคอน
คน มันโหดเกิน
<laughs> No
แลกไม้มาทำฐานครับผม
ทำไมผมได้ยินแต่เสียงคนคอนเต็มบ้านเลย
โอเค ร้อยมาเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยโอเคได้เหล็กมา2ก้อนแล้วพี่
สวยงามครับตอนนี้ผมกำลังรีดไถไอ้นี่อยู่พี่เหล็กอะถ้าเกิดว่าเราเจอกอบบินเก็บไว้ให้หน่อยนะเราจะได้เอามาแลกกับเขาคูณ2อะ
ได้เลย
อ๋อในแมปนี้อย่าลืมบอกนะฮะว่าเรามีผู้ช่วยของเรานะฮะนั่นก็คือนายกอบบินนะฮะที่เขาจะเป็นนักเทรดนะฮะ
นะฮะ มันจะมีไอ้ตัวแลกของนะครับมาให้เราแลกนะโอเคงั้นก็เอาถ่าน
พี่ ถ้าอุปกรณ์เหล็กใกล้พังก็อย่าเพิ่งให้มันพังนะพี่เราเก็บไว้ก่อนเอาไว้สำหรับคราฟรวม
จากนั้นนะครับเราจะแลกลาวามานะครับซึ่งเราต้องใช้โอ้โห น้ำค่อนข้างเยอะเลยพี่เอาไงดี
โอ้โห มันได้ใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอผมคิดว่ามันไม่น่าเยอะขนาดนั้นนะถ้าจำไม่ผิด
โอเคได้เหล็กมาอีก3อันครับถือว่าเป็นการเทรดที่ดีแล้วเราจะทำอะไรก่อน เราพยายามที่จะเอา lapis มาก่อนไหมเอา lapis มาก่อนดีกว่า
เราใช้ lapis ทำอะไรครับผม
lapis เอามาแลกถังน้ำไงพอได้ถังน้ำเราก็จะเอาถังน้ำไปราดใส่ในอะไรนะ
อ๋อ เครื่อง generator ใช่ไหม
ใช่โอเควาง lapis ไปตรงนี้ก่อนโอเคตอนนี้เราต้องการที่ขุดเหล็กนะครับเพื่อทำการ
โอเค ที่ขุดหินก็ได้แต่ว่าค่อนข้างที่จะไม่โอเคถ้าเกิดว่าที่ขุดเหล็กก็คงจะดีไม่น้อยเลย
โหโถเอ้ย
ผมมีท็อตอยู่5อันมาแบ่งกับผมได้เดี๋ยวผมถือไว้อันเดียวก็พอละ
โอเคสว่างแล้วต่อ
ยอดเยี่ยมครับผม ถ้าเกิดจะเจาะอย่างนั้นนะพี่เจาะไปข้างหน้าดีกว่าพี่เจาะเข้าไปอีก10บล็อกครับผมมันจะได้เป็นพื้นที่ที่โอเคฮะ Perfectionist
Perfectionist เหลือเกิน
<laughs> อย่าลืมนะฮะกดไลค์ครบ 3,000 เราจะแจกแมปนี้
ซึ่งไม่ใช่แมปของเรานะครับเราเอามาหากินต่อ
ไม่ใช่แมปของเรา <laughs> แต่เราก็จะแจกอยู่ดี
<laughs> เอามาหากินต่อเปิดโค้ดไล่โค้ดโอเค
โอเคผมปักทอร์ช
โอ้ได้เยอะอยู่พี่ได้เยอะอยู่ถือว่าได้เยอะอยู่
ข้างล่างเลย
พี่เป็นฝ่ายผลิตภัณฑ์พี่จะทำการคราฟรอเองทำโอเคอู้ได้หินยังเยอะ เอาล่ะ เราก็จะเอาหินไปมาแลกเหล็กโอเคเอาหินไปแลกเหล็ก ไปตัดดอกไม้ตอนเที่ยงคืน
ทำไมผมได้ยินเสียงคนคอนติ้วอีกแล้ว
<laughs> ไม่มีมันไม่มีแล้วมันไม่ค่อยมี monster โอ้ชัวร์เนาะ
<laughs> ไม่มีเหมือนจะมีนะ
เราต้องการดอกไม้เพื่อไปเอาไม้ครับผมภารกิจของเราก็คือการทำให้พื้นที่นี้กลายเป็นทุ่งหญ้านะครับ
ต่อ
เราถึงจะแซ่บๆนะครับผม
พี่ก็รอให้คนคอนยิงกันเองดิพี่
จะล่อยังไงแล้วมันสามัคคีกันกระดอ
คนคอนเขารักพวกพ้องพี่อย่าลืม <laughs> เขารักครอบครัวมากพี่
ไหนดูสิ ถึงไหนกันแล้ว เอาอุปกรณ์ไปแล้วเอาดินมาซะ
อืม เอออย่าตีออกมันได้ตำแหน่งแล้ว
เอาก็นี่ไง <laughs> เอาแล้วจะเอาไว้ไหนเอา
ไม่ดินผมวางไว้ตรงนี้เฉยผมวางให้มันเป็นตำแหน่งของมัน
มันฝรั่งสักอันหนึ่งได้ไหมโอเค
เออพี่ต้องไปเอามันฝรั่งจากไอ้พวกซอมบี้เราอาจจะต้องสร้างฟาร์มไอ้ monster แต่ว่าน่าจะไม่ต้องนะตอนนี้เรายังไม่พร้อมพี่โอ้อุปกรณ์เหล็กพังไปแล้วหนึ่งโอ
นี่มามานี่มา มานี่มามานี่มามานี่มาอุปกรณ์เหล็กพังเหรอได้เลยเดี๋ยวพี่ทำให้อุ้ยนี่ไงเหล็กโอเคพอดีเป๊ะเลยบีเอ้ย
้
จะได้แล้วจะได้น้ำแล้วเราจะชีวิตสบาย เรียบร้อยบีได้น้ำมันแล้วโอ้
เครื่อง stone generator
ไม่อย่าเอามาลาดดอกไม้ก่อนอันดับแรก
เออใช่เราต้องเคลียร์พื้นที่
ไม่ใช่เคลียร์พื้นที่เราจะฟาร์มเอาดินเอาไม้ก่อน
นั่นแหละพี่เคลียร์พื้นที่ด้วยเป็นในตัวพี่ขอแบบโล่งๆเลยนะ
โอ้แต่พี่ไม่มีอาหารกิน มีเนื้อซอมบี้
กินดินไปก่อนแล้วกัน
<laughs> กินดินกินทรายโอ้ทุกสารระบบหายหมดเดี๋ยวมาเสียเวลาตรงมาไล่เก็บนี่แหละประเด็น
กินดินไปก่อนแล้วกัน ไม่เป็นไรพี่ก็วางไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้แต่ว่าอย่าให้มันเกินเวลาของมันเดี๋ยวมันจะหาย
โอเคโอ้พื้นที่เคลียร์เยอะมาก น้ำ
ลาวา
ว้ายคนคอนช่วยด้วย
เอามันเกิดเร็วจังไงอ๋อทุ่มหนึ่งแล้วโอเคนึกว่าเช้าอยู่ <laughs> ไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน
โดนคนคอนไล่ตูดโอ้ยเอเค เอเค ดอกไม้ก็เล
<laughs> เดี๋ยวเจอยันสลัมบราซิล
ยเอเค
My family โอ้
อ้า
โอ้โอ้ทำไมเสียงมันดังจังวะ
อ้า
อืมอืมโอ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้า นี่กูบอยอยู่แล้ว กูบอยอยู่แล้วพี่มาหินเซตสุดท้ายมาเร็ว
<laughs>
หินเซตสุดท้ายก็ได้แล้วเอาดินเซตสุดท้าย
ได้ครับได้ กำลังขุดอยู่กำลังขุดอยู่
มาเร็วเร็วเดี๋ยวเวลาเห็นเดือนเห็นตะวันแล้วไอ้หนูมาขึ้นมาเลยพี่อิสรภาพแล้ว
อยู่ อิสรภาพตอน2 ทุ่มด้วยนะดีชิบหายเลยแหละ
3แล้วนี่3 ทุ่มอย่างเร็วเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเคผมมาแล้วโอ้ยนี่เหรอเดือนเห็นตะวันเห็นแต่เดือนไม่เห็นตะวันหรอก ขอขวานหน่อยพี่ ขอขวานเหล็กไอ้ขวานไอ้นี่หน่อย
รอแป๊บเอ้ยลืมไปว่าใช้ถังซ้ำก็ได้นี่หว่า
Yes
yes ของร้อนๆไงพี่
พี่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 
พี่เจาะไม้ผิดเอ้ยไฟใบไฟใบเอ
ไฟไหมไฟไหมไฟไหม้
ย
เก็บแม่งเดี๋ยวนี้
ไฟใบไฟใบไฟใบ
เก็บแม่ง
ไฟใบเอ้ยไปพูไปพูไปพูไฟใบเอ้ยไปพูไฟใบเอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยไปแล้วไปด้วยแล้ว
ไฟไหม พี่อย่าบอกนะ
อุ้ยลืมไปว่าหามเอาไฟมาใกล้ๆมังนีตัวนี้
เอามาตั้งกลางๆมาตั้งกลางๆเร็วมันจะตั้งข้างๆนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ข้างๆนี่เนี่ยข้างหลังนี่ก็ได้นี่
ไม่ได้พี่ย้ายที่กันดีกว่า
เนี่ยข้างหลังมาตั้งข้างหลัง
สวย สวยได้แล้วพี่เย้เครื่อง stone ถือว่าแจมพี่ผ่านแล้วได้แล้วครับทุกคนเครื่อง
โอ้ โห โอเคพี่
stone generator โอ้ ไปนั่งตรงนี้ก็ได้เลยก็
โอเคเตรียมตัวไปบวกกับคนคอนอยู่ตอนนี้
เฮ้ยนี่ไงเครื่อง
นี่ไง
stone ก็อยู่กับใกล้ๆเตาเผานี่ไง เจ๋งว่ะโอเคครับผมเราได้เครื่อง stone มาเรียบร้อยแล้วเราจะปั๊มเหล็กกันนะครับทุกคนนะก่อนเราทำ hopper ก่อนนะครับเพื่อ รีดประสิทธิภาพในการทำอันนี้ได้สูงสุดนะครับ
โอเคผมเจอคนคอนแต่ผมวิ่งไม่ได้
เสียงอะไรวะ
<laughs>
No
พี่ผมกำลังจะโดนคนคอนยิง
ออกมา ถ้าเราขุด ปุ๊บ มันก็จะลงตรงนี้สวยงาม
ตอนนี้กูมีพละกำลังและไอ้คนคอนมึงอยู่ไหนวะ
นี่เราก็ขุดเรื่อยๆเลยเราก็ได้แบบเรื่อยๆ
สวยงามพี่สวยงามตอนนี้ผมโดนสเกียวยี
เอาพี่ก็เอาอันนี้กับอันนี้มาบวกกันมันก็จะได้อันนี้อันนี้กับอันนี้มาบวกกันมันก็จะได้อันนี้เอ้ยได้อันนี้อีกอันนึงว่ะ <laughs> อุดอะไรอ่ะลิงอุดอะไรอ่ะ
ดูเลย <laughs> อุดของพี่
เฮ้ขอ16อันได้ไหมเออ
อะไร
แม่งมุมหัวขวดเอ้ยได้ยังแมงมุมมาละ
โน
ขุดต่อ
โอเคพี่ไหนมาเอามีอันเดียวเหรอ
ใช่นี่ไง โอเคพี่ขออีก16อันพี่ขอ
โอเคได้เลย
อันนี้ ไหน
อ๋อ
อะไรวะน้า
ไม่โห
โอ้ย
พิกแมน
บลอดแน่มึงส่งนี่บลอดแน่โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้
เต็มไปหมดเลย
หลายอย่างมานะถือว่าเราได้ขนแกะมาอันนึงนะเดี๋ยววางไว้นี่ขนแกะไว้นี่แล้วกัน
โนพี่ ก็บินเขาเกิดมาแต่โดนคนคอนยิงตาย
No
อะไรวะเนี่ย
พี่ไม่น่าไปซ่าเลยปะโถเอ้ย
ไม่คือเขาเกิดมาผมยังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
เหรอ
ใช่ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนเขามาแล้วเขาก็โดนคนคอนยี ได้แอปเปิลมา5 ลูก
เอาล่ะภารกิจของพีที่พี่มอบให้นะครับก็คือพีต้องไปอะไรนะ
<laughs> ล่าคนคอน
ไม่เก็บดอกไม้สีเหลืองมาให้มากที่สุดเก็บมาเลย
โอเคครับโอเค
โอเคตอนนี้เราจะฟาร์มนะครับผมจนกว่าเราจะได้สิ่งของที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวเรากลับไปทีนะวับเอาละทุกคนเราได้ไอเดียดีๆแล้วผมจะทำขวดน้ำเพื่อปั๊มน้ำให้ได้อีกอันหนึ่งซึ่งผมไม่ต้องมาแลกกับไอ้พวกงี่เง่าว่ะไหนแป๊บหนึ่งนะ
น้ำ infinity เหรอ
ใช่ไงพี่แป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ยคิดได้ยังไงอาชาริยาเราก็คิดได้ตั้งนานแล้วแต่ไม่กล้าทำอ่ะ
ไม่เราคิดไม่ออก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนคอยมันอยู่ในนี้ได้ไง
<laughs> ทำไมมีคนคอนอยู่ในบ้าน
เฮ้ยเกือบ
ระวังคนคอนระวังคุณคอนยีนะ
เดี๋ยวโอเคมาหลังจากนั้นเราก็ใส่แบบนี้ใส่แบบนี้แล้วก็ใส่แบบนี้เอ้ยเราได้ทรายมาแล้วพี่ ดี
เยี่ยมครับผมเดี๋ยวผมเก็บเอาดอกไม้สักเต็มสแต็กตัวละครเลย
เพราะฉะนั้นพี่จะเอาขวดน้ำไป ปั๊มน้ำแต่ว่าต้องใช้เหล็กเยอะมากนะในการปั๊มน้ำ infinity แต่ถือว่าคุ้มค่าไหมก็ไม่
<chuckles> แล้วจะทำไปทำไมแล้ว
เออวะจะทำไปทำไมวะโอ้เอาล่ะตอนนี้เราได้ถังน้ำเพิ่มอีกถังหนึ่งนะครับผมถือว่าแจ่มเลยพี่
ไหนพี่ไหนตรงไหน
ให้เราทำน้ำ
โอ
infinity กันเดี๋ยวแป๊บนึงนะเรียบร้อยน้ำ
้
infinity ครบแล้วครับยูฮู
อ๋อมันก็อยู่แบบนี้มันก็กลายเป็นโคลนไงพี่แปลกเหรอเออว่ะ
แสดงว่าถ้าเราวางไว้นานๆมันก็จะกลายเป็นโคลน
เดี๋ยวนะ แสดงว่า ถูกต้องเอ้ยทฤษฎีถูกต้องใช่พี่น้ำถ้าเกิดวางไว้นานๆตรงนี้มันจะกลายเป็นโคลนโอ้ my god
แล้วทำไงได้บ้างอะ
เออถ้าเกิดว่าเรามีโคลนเราเอาโคลนไปแลกอะไรนะถ้าจำไม่ผิด
แลกหินไง
เอาโคลนไปแลกหินใช่เราไม่ต้องไปขุดหินไม่ต้องไปขุดดินเออเดี๋ยวนะ
โอเคเดี๋ยวพวกเราไปศึกษาวิธีการทำโคลนก่อนนะครับเอาล่ะทุกคนหลังจากที่ผมไป search Google มาผมก็รู้วิธีทำให้มันเป็นโคลนแล้วพี่มาดูดิ พี่เห็นขวดน้ำนี่ไหม
ไหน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  โอ้
ไม่เลย
โอ้ my god
เป็นโคลนพี่แล้วจากนั้นมันก็เท่ากับหินหนึ่งก้อนพอดี งั้นก็แสดงว่า
เฮ้ย โอ้ยขุด
แซบ
มันจะขุดง่ายกว่า
แซบแล้วพี่เอาดอกไม้มาเอาดอกไม้มาดอกไม้มา
แล้วทำไมต้องเอาดอกไม้พี่เอาไปทำไม
เอาดอกไม้มาเลย เสียอ้ายนะ โอเคเอาดิน
พี่เอาไปแปลงเหรอ
ใช่พี่จะเอามาแปลงให้มันเป็นทรายให้หมดเลยทรายมาทำเป็น
ไอ้นี่เหรอ
แก้วเนี่ยแก้วน้ำแบบเนี้ยแล้วเอาแก้วน้ำไปราดให้มันเป็นโคลนให้หมดถ้าไม่สังเกตนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย
อ๋ออ๋อใช่แล้วก็เอาแก้วน้ำไปตัก อืมนี่แหละความสังเกตเขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์เขามักจะเก่งเรื่องการสังเกต
นี่ไงราดน้ำลงไปราดน้ำ
เราก็เป็นนักวิทย์นะ <chuckles>
ราดน้ำราดน้ำราดน้ำแล้วก็ราดน้ำ
เสียง โอ้โห
ขุดขุดขุดโอ้เสียเวลาราดน้ำแต่ว่าได้ของดีเจ๋งเอาน้ำลงมานี่ให้หมด
พี่ งั้นเอาน้ำลงมาข้างล่างแล้วราดเอ้ยเดี๋ยวนะมันราดบนกำแพงได้ไหมอะ
ได้หมดเลยอันไหนที่มันเป็นดินราดได้หมดเลย
เฮ้ย พี่คิดยังไงกับการที่ผมจะเป็นคนตักน้ำส่วนพี่ก็เป็นคนไอ้ขุดพี่หรือว่าจะให้ผมขุดแล้วพี่ราดน้ำแยกหน้าที่พี่เราจะประสานอินพี่แต่ว่ามันจะเปลืองหน่อยๆนะเพราะว่าต้องใช้ไอ้นี่อะ
ฮะ ใช่อะไร
มันเราไปขุดเครื่อง generate มันก็จะเร็วกว่าอยู่นะคิดว่า
มาพี่ก็ขุดเชือก generate พี่ก็ทำอันนี้ไง
อ๋อ
อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องขุด 4อันไงบีมันลำบากมันต้องแบบนี้แหละของดี
โอเค อืม แต่มัน AFK ไม่ได้
เออ AFK ไม่ได้ช่างมันไปเรื่อยๆเลย
<laughs>
เฮ้ย
Yes
เจ๋ง ตักน้ำราดเลยพี่มาขุดแล้วพี่มาขุดแล้วพี่รู้เทคนิคแล้วขุดข้างล่างดีกว่าคุ้มกว่าเร็ว
ใช่ไหม
วู้ฮู้
โอ้นั่นมันอะไรวะน่ะ
เอออย่างนี้แหละไม่พี่มาขุดข้างล่างเร็วข้างล่างคุ้มกว่า
ใช่ไหมมันคุ้มเหรอ
ใช่มันขุดได้เร็วกว่าไง
โอเคแล้วผมต้องทำอะไรบ้างผมต้องเตรียมอะไรลงไปไหมอะ
ก็ปลั่วอันเดียวพอแค่นั้นมันขุดง่ายมากเหมือนดินเลยอ่ะ
ทำไมบ่อน้ำมันมีแต่โคลนเต็มไปหมดเลยวะ
เดี๋ยวพี่เอาบ่อน้ำไปข้างล่างก่อน
พี่ทำไปเดี๋ยวผมขุดเองอะพี่ทำไปผมขุดเอง อุ๊ยถ้าเกิดว่าได้ที่ขุดเหล็กอะนะ โอ้มันขุดเร็วมากเลยแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย
เห็นมาพี่ลองรวบรวมดูดิเผื่อมันได้แล้ว
ดอกไม้สีแดงได้มาอีก2ดอกได้มาอีก4ดอกครับได้มาเกือบจะ2 stack แล้ว
โอเคโอ้ 2 อัน
โอ้อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
นิดเดียวอ่ะอีกนิดเดียว
อัน เอาข้างนอกเลยเออ
ข้างนอกเลยพี่ว่า
พี่ จัดเอาบ่อน้ำทำไมมันแห้งอะพี่ พี่ตักเหรอ
พี่ตักมาที่ใหม่
เอ้าไม่ใช่ว่าจะใช้สาม stack เหรอ
ไม่ใช่3 4
No พี่ มาช่วยทีเขากำลังจะโดนซอมบี้กิน
ฮะ โน โอ้ยมึงก็หาเรื่องให้ตะกูปวดหัวเนาะฮะมึงเอ้ย
แล้วพี่หรือว่ามันมีตัวที่สอง
หรือว่าเขามานานแล้วแต่เราไม่เห็น
ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ลงไปดูข้างล่างหน่อยดิ
ไม่ตัวเดียวกันพี่ตัวเดียวกันตัวเดียวกันตัวเดียวกันเอาเขากลับมาข้างในก่อน
โอ้ เดี๋ยวพี่ทำเรือให้พี่ทำเรือให้เดี๋ยวพี่ทำเรือให้โถ่เอ้ย
มันยก ใส่ชีวิตยากจริง
มานี่มา
ทางนี้ทางนี้เอาเรือมาเอาเรือมาผลักผลักไป
สวยไปไปไปเข้ามาเข้ามา
เงี้ยวเงี้ยว โอ้
ทุกคนพี่พีคำนวณผิดนะครับก็
เฮ้ย เขากินแอปเปิลเนี่ย โอ้แย่งเลยอุตส่าห์ตื่นเต้นโถเอ้ยนึกว่าใช้สาม
นี่พี่
ขอโทษทีพี่
อย่างน้อยพี่ก็ได้มาเพิ่มอีก2อันโอเค
อย่างน้อยเราก็ได้เขาคนนี้มาพี่
เหลือทั้งหมดอีก13ดอกนะครับก็ยาวๆพี่เอ
สู้ๆไป้
ยสู้ๆสู้ๆสู้
<laughs> ตื่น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 อะไรครับทำแลบได้เลย
มาเริ่มใหม่เอาเลยทุกคนช่วงเวลานี้ก็มาถึงจนได้นะครับช่วงเวลาที่ผมนั้นกับพี่พี
ลืมกดอัด
ขุดมาอย่างยาวนานเราจะได้แล้วมานี่มา
<laughs> ลืม
เสียงอะไรอ่ะ
คนคอน
2 14นี่ไงพี่เรียบร้อยวู้
เฮ้ยพี่มีกองโจร
หากองโจรมาจากไหน
ไม่รู้จู่ๆก็มีกองโจรนี่ดูดิกองโจร1 2 3 4 4ตัว
จริงจัง
จริงนี่ไงเห็นกองโจรไหมน่ะ
วอตตา
บ้า
เดี๋ยวมาได้ยังไงโอเคเดี๋ยวพี่แลกอันนี้ก่อน
มาจากไหน
แลกอันนี้ของเขาก่อน
พี่คิดว่ากองโจรเขาจะให้อะไรกั้บเราพี่
โอ ได้เหล็ก 8ก้อน2เท่า โอเคมาทุกคนเราจะมาลุ้นในวินาทีประวัติศาสตร์นะครับ ก็คือ
เราจะเปลี่ยนที่แห่งนี้ให้กลายเป็นที่ที่มีชีวิตชีวา
ใช่นี่เราได้ดอกไม้มาเรียบร้อย
พี่วางตรงพื้นเลยพี่เพราะว่าเราไม่ได้ต่ออะไรไปวางตรงพื้นนี่แหละพี่
อ่ะฮะ
วางตรงนี้เลยพี่
ได้มาแล้วพี่เห็นในมือพี่ไหมนี่ไง
พี่วางตรงนี้เลยโอ้
โอ้โห
ย พี่วางตรงกลางนี้เลยพี่กลางบ้านเลยพี่มันจะได้ขยาย
เดี๋ยวเพิ่งพี่ เดี๋ยว คนดูเบื่อนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้นะครับผมใครอยากดู
เอ้า
part หน้าว่ามันจะเป็นยังไง
<laughs> จบแล้ว
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมไม่
มี spoil
spoil หรอกไอ้โง่เอ้ยไปแล้วบ๊ายบายกด
<laughs> No
sub ด้วยกด sub เพื่อดูคลิปต่อไป